ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบผมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะพาไปดูการทำงานนะครับ รอดูกันว่าจะ ต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือเปล่า หรือว่าจะมีอุปสรรคอะไรไหมนะครับ ในการทำงานของวันนี้ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับตอนนี้เราก็ต้องไถที่นะครับ เจ้าของที่บอกว่ามีเนื้อที่ประมาณห้าไร่นะครับ ถ้าเราไถที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง ทำการ ดันดินนะครับเพื่อทำถนนเข้าตรงนี้นะครับร่องน้ำตรงนั้นนะครับไกลๆ ตอนนี้เราก็ต้องไถที่ไปก่อนนะครับ พอดีตอนนี้เจ้าของที่ให้คนงานนะครับกำกำลัง ฟันต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้ที่ขวางจุดที่เราจะทำการ ดันดินนะครับเพื่อวางท่อนะครับ ลงห้วยนะครับ เพื่อเข้ามาฝั่งนี้นะครับ ทุกคนตอนนี้ ผมก็ไถมา น่าจะเกินครึ่งห้าไร่แล้วนะครับ นี่ครับ บริเวณนี้ก็ดินก็แข็งหน่อยนะครับมีก้อนหินแล้วก็ก้อนกรวดผสมอยู่นะครับ นี่ครับ เหลือบนจุดนี้อีก นิดหน่อยก็จะเสร็จนะครับจุดนี้แล้วก็ต้อง ลงไปไถด้านล่างนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการไถด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ลงมาไถ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ดินค่อนค่อนข้างร่วนซุยนะครับ นี่นะครับโอ้ยเยอะมากครับ นี่ครับดิน ค่อนข้างร่วนซุยนะครับไถเข้าดีหน่อยนะครับ ไม่เหมือนด้านบนนะครับด้านบนก็ มี ก้อนหินก้อนกรวดเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ดินแข็งด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้โหฝุ่นครับ โอ้ฝุ่นเยอะมากครับตอนนี้สภาพนี้ก็คือ ฝุ่นเต็มตัวนะครับ เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้ก็เกิดเหตุอุบัติเหตุแล้วนะครับ ความร้อนขึ้นครับ ก็ต้องพักรถกันก่อนนะครับตอนนี้ เนื่องจาก มี นี่นะครับ ก็เอาออกไปแล้วนะครับ ดอกหญ้าพวกนี้นะครับ ไปอุดตันบริเวณรังผึ้งของหม้อน้ำนะครับทำให้ เกิดอาการความร้อนขึ้นนะครับ ลมระบายอากาศไม่ค่อยดี เรียบร้อยครับ ก็น่าจะต้องพักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ ทำการไถที่ตรงนี้ต่อนะครับ นี่นะครับ ดอกหญ้าแบบนี้นะครับที่ไปอุดตันรังผึ้งของหม้อน้ำนะครับ ทำให้ความร้อนขึ้น นี่ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับไม่ น่าจะไม่ถึงไร่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการไถตรงกลางเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็งานด้านข้างนะครับ โอ้ย อือหือ ฝุ่นก็เยอะครับอากาศก็ร้อน ความ ร้อนของรถก็ขึ้นโอ้โหวันนี้ ตัวตีครับผมฤดูร้อน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ เจ้าของที่นะครับจะให้ทำการตัดถนนเข้ามาจุดนี้นะครับ นี่นะครับท่อที่ ได้ทำการสร้างมานะครับ จะวางลงจุดนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ น้องผมก็กำลัง เคลียร์ทางนะครับที่จะทำการ ดันดินจาก ไร่นะครับตรงนั้นลงมาตรงนี้นะครับ คนงานก็ทำการเคลียร์ต้นไผ่นะครับที่ได้ทำการตัดไปเมื่อเช้านะครับ แล้วก็แล้วก็จะทำการวางท่อลงไปนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าจะทำการวางลงไปนะครับ สองแนวนะครับ เพื่อจะได้ระบายน้ำได้ดีนะครับเมื่อถึงหน้าฝน เวลาน้ำหลากน้ำไหลลงมานะครับ ตรงที่ก็ทำการนำท่อลงแล้วนะครับตอนนี้ ถลายลงไปเลยนะครับ หลังจากที่ เคลียร์พื้นที่นะครับตรงนั้นเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ ดันดินนะครับมารวมกองไว้ตรงนี้แล้วก็จะดันลงไปตรงลำห้วยนะครับ ก็ทำการเตรียมดินไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลำห้วยตรงนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ยังวางท่อ ไม่เสร็จนะครับตรงตำแหน่งตรงนั้น ถ้าวางเสร็จแล้วก็จะ ให้เรานะครับดันดิน ถมลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้รถนะครับรถ ที่ทำการ ผ่านตรงนั้นนะครับ เมื่อถึงเวลาตอนที่มาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับนี่ก็เป็นสวนข้าวโพดนะครับ ฝุ่นเยอะมากครับ การทำงานของวันนี้นะครับ เมื่อเช้าก็ ความร้อนนะครับขึ้น ความร้อนของรถ ไถนะครับขึ้น นี่ก็เตรียมดินกองเอาไว้เรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่รอ เจ้าของที่นะครับ ทำการ วางท่อ ตอนนี้ก็ ท่อนะครับที่สั่งยังมาไม่ครบเหมือนกันนะครับ อืมโอ้โหยโอ้โหย ยกล้อขึ้นไปแล้วครับ โอ้โหดูครับ โชเฟอร์ของเรา
ปลาแบบนี้ปลาซื้อปลาได้ไหมอ่ะ
<laughs> นี่ก็ ดันดินมากองไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับใช้วิธีการ ดึงลงไปเลยครับโอ้โหโอ้ แตกเลยครับ น่าจะกระแทกนะครับขอบรถ ทำให้แตก โอ้ หนึ่งสองสามตึงตึง อ่าทอดกันเดืออวชาติเนาะ ตูม โอ้ โอ้แต่ผ่านเรียบร้อยครับ อืมอืม หลังจากที่ เจ้าของที่นะครับทำการวางท่อเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะทำการดันดินถมแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการ ดันดินนะครับ จะมาถมท่อ โอเคครับตอนนี้ก็เจ้าของที่นะครับ ทำการนำดินนะครับ ยัดตรงร่องนะครับ เพื่อให้แน่นนะครับไม่มีร่องน้ำ ที่จะทำการเซาะ ตอนฤดูฝนนะครับ ฝุ่นเยอะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วนะครับ อากาศร้อนเราจากที่ รอเขามาส่งท่อให้นะครับ ก็เสียเวลาไปเยอะนะครับ ตอนแรกเจ้าของบอกว่าจะใส่ สองแถวนะครับแถวละ แถวละสี่แต่ว่า ระยะมันไม่ได้ก็เลย สั่งเพิ่มใหม่ เป็น แถวละห้าสองแถวนะครับ หลังจากที่เจ้าของนะครับได้ทำการวางท่อนะครับ สองแนวนะครับ แนวละห้า เรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้เวลาทำการ ดันดินนะครับ ถมร่องน้ำ ตรงลำห้วยที่ได้วางท่อลงไป ถ้าถมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คงจะ ได้กลับกันแต่ว่า ถ้าถมฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะต้องไปดันถนนนะครับอีกด้านนะครับ ฝั่งโน้นตรงข้ามนะครับ ตัดถนนลงมานะครับจากตรง จากตรงนั้นนะครับลงมา ตรงนี้ โอ้โหฝุ่นครับเยอะมาก นี่นะครับ ตอนลงไปก็ต้องระวังนะครับ ค่อยๆดันลงไปนะครับ ถ้าลงไปดินยังไม่หนานะครับอาจจะทำให้ท่อ แตกได้นะครับหรือว่าร้าว แรกๆก็ต้อง ลงไปแบบระมัดระวังนะครับ โอเคครับก็พามาดูฝั่งนี้นะครับ ต้องสกัดเอากอไผ่ออก เพื่อทำ แนวถนนถนนให้ตรงกว่านี้นะครับ ตอนนี้น้องๆนะครับก็ได้ย้ายรถไปฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ น้องๆบอกว่า ดันมาถมตรงนี้เท่านี้ก็ พอก่อนนะครับเพราะว่า ปากท่อนะครับ จะโดนปิดด้วยแล้วนะครับ ถ้าดันเข้ามาอีกก็จะทำให้ ปากท่อนะครับโดนปิดน้ำก็จะ ไหลไม่ได้นะครับ ตอนนี้น้องๆก็ทำการ ตัดถนนลงมาใหม่นะครับจาก สวนลำไยนะครับตรงนั้น ที่เจ้าของสวนลำไยอีกคนนะครับ เขาให้ตัดถนนลงมาตรงนี้นะครับ น้องๆก็จะทำการดันลงตรงนี้นะครับ ให้บรรจบกัน นี่ครับ ตอนนี้ก็ปรับ ถนนลงนะครับ ให้มีระดับที่ทำให้รถนะครับสามารถลงมาได้ ทำการดันดินลงมานะครับ ตอนนี้ก็ยังลงมาไม่ได้นะครับ ค่อยๆปรับไปนะครับ จนกว่ารถนะครับจะผ่านมาได้ นี่ ห้วยก็ลึก นะครับมิดหัวเลยครับ ตรงนั้นก็น่าจะมีตอไม้อยู่นะครับ น้องๆก็จะกลับรถนะครับถอยมาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการดันดินจากตรงนี้นะครับ ลงมากองตรงนี้ ให้เต็มนะครับ ไม่ค่อยเข้านะครับตรงนั้น เพราะว่าเป็นพื้นที่ ลาดเอียงลงมานะครับจากตรงนั้น ทำให้ใบดันหน้านะครับกดไม่ลง เพราะว่าจะสุดระยะแล้วนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีการ ไถนะครับ เพื่อให้มีดินที่สามารถดันมาได้นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นเนินหน่อยๆนะครับ ทำให้ใบด้านหน้ากดลงไม่ลง สุดระยะนะครับ นี่นะครับไถเสร็จแล้วก็ทำการดันดินนะครับ เอมาถมจุดนั้นนะครับมุมตรงนั้น ทำให้ รถนะครับ สามารถเลี้ยวลงมาตรงนี้ได้นะครับ ได้มีระยะเผื่อนะครับเวลาเลี้ยวรถ ไม่งั้นจะทำให้ล้อหลังของรถนะครับเวลาเลี้ยวก็อาจจะตกลงไปตรงมุมนั้นก็ได้นะครับ จากนั้นน้องๆก็กลับรถนะครับนี่ ตรงนั้นก็จะมีระยะเมื่อกี้นะครับระยะล้อหลัง ลงมาแล้วอาจจะทำให้ตกลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ดันดินมาถมเรียบร้อยแล้ว ให้มีระยะเลี้ยวนะครับ แบบนี้ก็สามารถ เลี้ยวได้สบายไม่ต้องห่วงว่าล้อรถจะตกลงไป ตรงมุมตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ทำการปรับพื้นถนนนะครับให้เรียบ เพราะว่าตอนนี้ถมดินก็ ใกล้จะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการปรับพื้นถนนนะครับ ให้เรียบสามารถใช้รถผ่านได้นะครับ นี่นะครับ ไม่นานก็คงจะใช้งานได้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ทำการ ตัดถนนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ น้องๆนะครับกำลัง ไถนะครับที่ตรงที่ เรานะครับได้ทำการ ดัน หน้าดินนะครับ ลงไปถม ร่องห้วยนะครับที่ทำการตัดถนน เข้ามา ไถพรวนหน้าดินนะครับ ถ้าเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ก็ น่าจะกลับบ้านได้นะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการทำงาน อาชีพรถไถนะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม